แก้วครับ
ข้อยก็ตากแดด ข้อยก็กินคือกันเป็นพวง ทอดไว้ยังคาจานคือเก่า
คุณยายกุลเพิ่นนั่น
น้อยมันกินบ่เป็น
นี่ครับ ไอ้ปลาสร้อยบ่ถูกเพิ่นก็เอาปลาซิวแก้วลง สะดุ้งปลาซิวแก้วลงนะครับผม
มันว่าเป็นหนาม
บ่เป็นเด็กน้อยที่มันมาตั้ง
นี่ครับ
มากินจั่งใดเขาว่า
กรอบไปเบิด แต่ว่าทอดแล้ว
ทอดนี่ล่ะ
ลองมึงเด้อ บ่เชื่อ
เพิ่นมัดเพิ่นนั่นนี่ใส่เนาะ
ก็มาหากินตัวที่ว่าใส่หยัง
ทางพุ้นก็แม่นครับ
นั่นเห็นบ่ ไปกิน
นี่ครับ โอ้ย ถืกบ่ถืกเท่าใด แต่ว่าเพิ่นนั่นใจสู้ครับผม เอ้า แนวเพิ่นมักเนาะ สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสานอ้อยต้อยนะครับผม กะเข้ามาที่บรรยากาศน้ำพองครับ มาเบิ่งบรรยากาศของเพิ่นนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ของคนอยู่ที่ลุ่มน้ำพองนะครับผม พุ้นครับ ยายกุลกะอยู่ฝั่งพู้นล่ะครับผม มีแต่สะดุ้งน้อยสะดุ้งตับนะครับ ปลาซิวน้อย ปลาซิวแก้วนะครับผม พุ้นล่ะ
โอ้ย บ่บุญบาปไม่ได้กินหรอก อยู่เฮือนแต่กิน
ทางพี่สามนะครับ
ที่เขาไปโยกกัน
พุ้นสะดุ้งหงายเพ้อเพเวอยู่ อันนั้นสะดุ้งปลาสร้อยครับ เพิ่นบ่ได้ยก เพิ่นก็เนี่ยครับ ลงมายกสะดุ้งปลาซิวแก้วครับ
กินแล้วก็แห้งเสียดายว่าซั่น ว่าหั่น
เอาตากแดดแล้วเอาถิ่ม
นี่ครับ ปลาซิวแก้วครับ
ข้อยก็ตากแดด ข้อยก็กินคือกันเป็นพวง ทอดไว้ยังคาจานคือเก่า
คุณยายกุลเพิ่นนั่น นี่ครับ ไอ้ปลาสร้อยบ่ถืกเพิ่นก็เอาปลาซิวแก้วลง สะดุ้งปลาซิวแก้วลงนะครับผม
มันว่าเป็นหนาม
บ่เป็นเด็กน้อยที่มันมาตั้ง
นี่ครับ
มากินจั่งใดเขาว่า
กรอบไปเบิด แต่ว่าทอดแล้ว
ทอดนี่ล่ะ
ลองมึงเด้อ บ่เชื่อ ตากแดดแล้วมันกรอบไปเบิด
กรอบไปเบิดก็ซ่าง มันเห็นเป็นก้าง ยามเอาหยิบมากินกับปักมือแล้วก้างนั่นน่ะ
นี่ครับ อันยายฮ้องลาวตัดกงข้าวอยู่นะครับผม เดี๋ยวตัดกงข้าวแล้ว เพิ่นจะได้ไปยกนะครับ เบิ่งกงข้าว กงข้าวยายฮ้องครับ กงข้าวงามงาม <laughs> เฮ็ดกงข้าวไปพร้อมครับ ยกสะดุ้งไปพร้อม ลมเย็นดีครับ ช่วงบ่าย อันแดดบ่ฮ้อนเท่าใดนะครับ บ้านผมเฮ็ดกงข้าวข่านะครับ จากต้นข่าส่วนหลาย
สุอย่างสุแนวป่าบ่ถือก็มายกใส่
นะครับ เป็น
สารกองเขาเล่น
ฉันของเขาเล่นไปนำติพอได้มีหมู่เว้าติยาย <laughs> หลายคนนะครับพู้นล่ะ คันสานของเขาอยู่แต่บ้านก็ บ่
อยู่แต่บ้านก็เฮียนไผเฮียนมัน มันอยู่พี่ก็มีหมู่เว้ากันแหน่ไปซั่นตั่ว
ครับมีหมู่เว้า นะครับพู้นล่ะพู้น จะได้ไปเบิ่งทาง ยายไพนะครับพู้นล่ะ พู้นทางพู้นก็มีอีกสองท่านนะครับพู้นล่ะ
โอ้
เดี๋ยวสิได้พากันไปเบิ่งกันนะครับ
ตัวแม่นน้อยแท้ ตัวใหญ่นะเป็นหยังเนาะ
นี่ครับ ยายฮวงบ่ทันได้แล้วเรามาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนครับผม ฝั่งพี่ก่อน
โอ้ยคนกวางวกฮวกแท้แล้วบ่ <laughs> มีฮอดไทยมีฮอดฝรั่งว่ะ
ไหนครับ เป็นไงครับ
ยังก็พามันถึงหน่อยแท้เดี๋ยวก็บ่ถึงหลายๆ
สองตัวครับ <laughs> เอ้าบัดนี้ ไปเบิ่งคุณยายฮวงครับ
เพราะว่าน้ำหาบาทละหมกสองหมกอยู่ เต้นเต้นสิ น่าเห็นบ่หักกล้วยข่อยมีมาแล้วเด้อบัดที่เนี่ย
อืม
สองตัวแล้วนะหักกล้วยโอ้
จักตัว มาเด้อมาแล้วก็มาเด้อ
มาแล้วมาเด้อ
คือมื้อเช้านี่เด้อ
ให้จัก20กว่าตัวอยู่กันแต่ว่าปลาหักกล้วยสองตัว
อืม มันสิมาอยู่เด้อ
นี่ครับก็ยก้ไป
โอ ยมันก็บ่ลื่นนี่ดอกยามใดก็ได้
โอ้ยอันปลาคาบของนี่
น้ำมันอ่าวยังกว้างอยู่เนาะยายมันถึงอันนี้
มันกว้างเลย
ทรงแคบไปแหน่ก็สิไคอยู่
หมู่บ้านมันว่าถือได้ยามมื้อแลงน่ะ
ครับ
วานถือเลย ตัวน้อยก็ยี่ตัวน้อยก็ยี่ตัวน้อยก็10กว่าตัวตัวน้อยก็ยี่
นี่อากาศคือฝนสิตกมันก็เลยเป็นหมู่บ่ยายไผ
นะครับ สะดุ้งมัน
เอาคืออ่อนนิ่มนิ่มนวลแท้
ใหญ่ก็ ได้ปลาสร้อยนำแหน่อยู่นะครับผมพู้นล่ะ
<laughs>
มาเรื่อยครับ เพราะว่ามันเป็นสะดุ้งใหญ่เนาะ ก็ยกได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
20 30นี่ละบัดเตี้ย30ยังแก้วนี่ละ
นั่นแหละครับ งัดแล้วครับ ปลาบ่ค่อยถูกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็สิลงคลิปนะครับอาจสิลงคลิป โดนๆนะครับลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับอาจสิบ่ได้ลงดู๋เท่า ซุเทื่อนะครับ ปรับเปลี่ยนเวลาลงเนาะเพราะว่า ปลาก็บ่ค่อยมีนะครับนี่แหละครับผมก็เท่าที่เห็นนี่แหละ ปลาซิวแก้วก็บ่อนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กน้อยๆครับผมบ่หลาย20 โต30 โตนะครับพู้นล่ะ แต่ปลาสร้อยยังนับได้นะครับ <laughs> เอ้ยแต่ปลาซิวแก้วยังนับตัวได้ปลาสร้อยนี่ แทบบ่มีเลยครับ
จำเย้ย
อันเส้นกันตัว
ก็บอกว่าตากอยู่บ้านน้องแปงแหม่ จ้า เตี้ย
ยกหาเส้นเนาะ ลายนึงก็สามเส้น
พอได้เก็บนะครับเป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับ
แต่เล่นหอกก้นเก่าเนาะ
ได้ บ่ได้หลายนะครับ
ถือซุบาทเนาะมันก็ได้หลายตัว
ก็พอได้มาหานะครับ
ถือสุบาทเจ้าคือว่าไปปากมันไปปากสะดุ้งใหญ่น่ะน่ะ
หาอยู่หากินไป
แม่นอยู่
ยายล้านน่ะน่ะคือว่าไป
หาอยู่หากินเป็นวิถีชีวิตนะครับผม
ถือบาทละจักตัว
มื้อหนึ่งก็สิได้หว่างหมกนะครับผม
อืม
เบิดมื้อก็สิได้พอหมกกินแลงอยู่นะครับผมมื้อใดได้หลายก็
มาจากโตกว่า
จั่งค่อยได้ขายนะครับ
เออก็ได้ละก็บอกจะไปฟังนั่นละ เอา
ไปย่อมบักโกปะเฮาอ่ะ
สะดุ้งกันสารตีนั่นน่ะ เข้าใจแล้วว่ามันดำมันน่ะเพิ่นจะยกสะดุ้งได้จี มันไม่ได้ขาวคือเฮานั่นน่ะ โอ้
ได้คือจั่งปลาสร้อยนะครับสะดุ้งน้อย
ไปตัดเอาแต่ยุคคางเล่าไปน่ะน่ะ
สะดุ้งน้อยนะครับ
ด่างห่างนกก็ยุคคางเล่าน่ะเส้นนึงด่างนึงน่ะ ไปตัดเอาเขาถือแต่ดำดำอ่ะ
กับยายกุล ตกอยู่หม้องเก่าเลานะครับ หม้องเก่าหม้องหมานเลาหั้นล่ะ
แล้วเงือดไหลเพราะก็เป็นบ้าคักแน่
ย่านแต่ว่าใจเห็นแล้วว่า
ใจโพดพันอ้อมล้อมอยู่นั่น ยายฉีเราใส่นกไว้อยู่นั่นข้างเล่าน่ะ เตี้ยโอ้พักกันเป็นบ้าหาเฮ็ดไปตัวจีบตัวเดียนเนาะ เอ๊ะ ไม่ใช่ใบไปหาเป็นบ้าไปซะเทียบจะไม่ใช่ใบ เจ้าไปหาเฮ็ดไปซะเทียบซะแดนเสีย ผู้ใดบอกเจ้า ผู้ใดบอกเจ้า
เจ้าหยังลงเขียนเขาก็ยกให้เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ครับ
โอ้ยบ่ได้สังเกตจักเที่ยเด้อแม่เอ้ย
แม่นแล้ว มันมีตา
ยกอยู
มีอยู่ตาน่ะจะไม่มองดู
่ หม้องนี้ก็
ก็แห้งไปยืนเบิ่ง
โดนโดนนะครับสิมาเพราะว่ามันเป็น
เมื่อแล้วก็เห็นแต่เขายกแบ๊บๆก็บ่ได้ไปสังเกตเบิ่งแล้ว
น้ำไหลช้านะครับนี่ครับ ผมก็เห็นบาดหลายตัว มีปลาสร้อยน้อยนำนะครับ
ชุดหนึ่ง เขาออกเขาสารเราย้าย พร้อมยก400พร้อมยกเลยเนี่ย400แต่ว่ามันด่างน้อย
<laughs>
ไปครับกลับไปเบิ่งทางยายฮอง
ข้าเฮ็ดแล้วข้าบ่ถึกระบาดที่เนี่ย
นะครับกันอีกคือเก่าเรา
แม่นบ่ถูกคนถูกที่ว่าถูก
ครับ ยกแล้วครับสะดุ้งใหญ่
กูละสองด่างดำๆ
ตาบใส่ครับ
โอ้จะนำไปนำมาต่อแต่นี่ก็เฮ็ดยากคือติดตายแล้วผิดกันอยู่นี่ตาบันดังนี่ก็ได้
เบิ่งแต่เพิ่นเฮ็ดอั่น สะดุ้งใหญ่นะครับ
จะไปเอาดำๆมาใส่อีกสองสิฆ่ากันตายอีกซะดอก มันได้จกตากันซะดอก ว่าแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเจ้าของนั่งอยู่หัวเหี้ยบ่จับสะดุ้งซอยเฮาจักทางแหม่ บ่จับดึงซอยเฮาจักอันแหม่
นะครับก็ดิ้น แป๊บบ๊อบแป๊บอยู่หั้นนะครับ
น่านน่านโมกไงล่ะบัดนี้การเอ้ยบัดที่มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่พร้อมนะ
เออเต็มอยู่ยังว่า ปาด เฮ้ย
มีตัวใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยห่วย
ตัวใหญ่โกนพร้อม
ปาดโต เฮ้ย
เห็นบ่ก้นสะดุ้งย้อนเราเห็นบ่นี่ ตัวใหญ่แม่
เฮ้ยเฮ้ยห่วย ผู้ใดเว้าหาเนาะเนาะ
แล้ว อีกดด้วยว่ามึงมาก่อนมันน่ะ คนแม่มึงรู้ตัวใหญ่ได้งามด้วยน่ะ
ตัวใหญ่ดี
ย่างไปเห็นที่ก้อมมันล่ะ มาแต่ไสว่าซั่นโอ้ยเราเป็นคนท้องว่ะ
ตัวใหญ่ลงเด้งเด้งเว้ยคันเป็นสิใครอยู่แล้ว
รถมันมาอยู่หัน
จะได้หมกอยู่แล้ว
แม่นเจอหน้ามันเลยกว่าไปอ่ะ โตสิไปอีกบ่ซั่นแวะหาข่อยก็ว่าไปไปนี่ล่ะซั่นเนาะ มันเลยย่างไปบ้านส้นเลี้ยว
ครับทางพู้นเพิ่นก็ถูกอยู่เดะครับผม
มันย่างออกมาแต่บ้านอีก้อม
เพิ่นมัดเพิ่นนั่น นี่ใส่เนาะ
มันก็มาหากินตัวที่ว่าใส่หยัง
ทางพู้นก็แม่นครับ
นั่นเห็นบ่ มันไปกินอยู่เหี้ย
นี่ครับ โอ้ย ถูกบ่ถูกเท่าใดแต่ว่าเพิ่นนั่นใจสู้ครับผม เอ้า แนวเพิ่นมักเนาะ สิเป็นจั่งใดได้ นะครับ เพิ่นมักจั่งซี้
ไปแล้วด่ามันสิ
ออกมาก็ได้มีหมู่นะครับ
เรามันบ่กล้าไปหาต้นแตงดอก
ผู้เฒ่าเพิ่น ยกสะดุ้งนะครับ ห่าลางมื้อก็ฟลุกนะครับ มีผู้หว่านแหก็ไล่ปลาสร้อยลงมาใส่นะครับ
มาอยู่บ้านเพิ่นก็มาโดนอุบาท
เอามันมีหม่องไปแม่ก็มาโดนตัว
อืม ออกมาแต่บ้านที่ก้อมล่ะเห็นข่อยไปว่ามันข่อยสิเซามาที่
มาข่อยส่ง
อัน วือวือเข้าไปเลย
มื้อแลงเรามันสิถามมึงหั่นแหละ
ย่านอยู่
ก็
แต่หมู่ละซ้ำนี่ใครอยู่เนาะ
อันนี้ของเพิ่นก็พอได้เก็บอยู่นะครับผม
เรื่อยๆใครอยู่ได้หมู่ 20 30นี่
ได้สองหมู่แล้วเว้ยยาย
ได้สองหมู่แล้ว สิได้
ไปเลี้ยงมันยังคนมันมีประโยชน์เนาะมันบ่ทำมาหากินมันสิมาคอย
นะครับก็ มุมนี้เพิ่นก็สิถูกอยู่ผู้เดียวนะครับผม
จมมาแต่บ่มีเงินบ่มีเงินไป
โอ้แม่นถูกอยู่ผู้เดียวไอ้ถูกอยู่ของ
เนี่ยเราบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
เพิ่นนี่นะครับ อยู่ของ ในห้องแล้วก็
อัน
อยู่ข้างกอไผ่ว่าซั้นเพิ่นว่าทางพู้นก็ถูกคือกันว่าซั้น
ผู้เอื้อยส่งมาผู้ใดก็ส่งมามิ
แต่อยู่อั่น
กินหมดมันก็สิมีหรือว่าสิไปสิไปก็ตั๋วเขา
นี่ครับอยู่นี่บ่ถูก นะครับของยายกุลก็บ่ค่อยถูกนะครับ
ส่งให้เทื่อละพันสองพันก็ยังบ่ไป
ไป นี่ก็เป็นบรรยากาศครับผม การยกสะดุ้งการหาปลานะครับ หาปลาสร้อยบ่ได้ก็หาปลาซิวแก้วไปครับผม สำหรับครับผมคันมักคลิปนี้เนาะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ พอดีเพิ่นยกเอาเบิ่งต่อกันเลยครับผม ปิดคลิปแล้วเบิ่งอยู่ปลาสุดท้ายครับ
พ.ศ. 14เด็กน้อยอยู่
เอามาเกินรู้ตัวติกัน
โอ้ยเกิดรุ่นข่อยละเนาะมันเอิ้นข่อยปันนั่นซื่อ อืม มันรุ่นอีจ้อยพุ่นน่ะ รุ่น
โอ้ยพอถือดอกตาเนี่ย
วันนี้บ่ค่อยถูกครับ
ห้าหกตัว
โอ้ยถือ2 บาทเนี่ย
ที่หาโต
ได้2 บาทเท่านั้นล่ะ
อันนี้ยังบ่ทันมาจะก่อน